ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ใจผมจะเป็นวัยรุ่นจนวันตาย เพราะผมทุ่มสุดตัวกับทุกสิ่งที่ทำ
เอ็ม ร้อยห้าสิบ กระชายดำผสมน้ำผึ้ง เอ็ม ร้อยห้าสิบ อยากให้ทุกคนมีใจแบบพี่ตูน เอ็ม ร้อยห้าสิบ กระชายดำผสมน้ำผึ้ง
ก็เกมนี้เราเรากลับมาเล่นที่กีบบัวนะครับนะก็เป็นเป็นสิ่งที่เรา ต้องการแล้วก็คาดหวังจากจากเรื่องของผลการแข่งขันนะครับนะแล้วก็เราเราก็ต้อง มีการปรับทีม สองสามจุดนะครับนะเพื่อเพื่อให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นโดยเฉพาะในในในแนวเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับวิธีการหรือหรือกลยุทธ์ที่ที่เราจะเล่นกับสุโขทัยก็อาจต้องมีมีให้ ละเอียดมากนี้เพราะแน่นอนแหละเราเราเราต้องการสามแต้มนะเราก็มองว่ามันเป็นเกมที่ยากแต่เราก็ต้องต้องพยายาม
Uh, yeah, away games are, are never good because you have to travel and uh, you not sleep in your own bed. Uh, it's not your own pitch where you're playing, where you regularly practice. So away games are always uh, difficult. Uh, we had problems with this at the beginning of the season, but uh, the last few away matches we could all win. And uh, we also traveled to Kanchanaburi with uh, yeah, the expectation to, to win this game.
อืมนะครับก็ผมถามถึงภาพรวมของการเล่นเป็นเกมเยือนซึ่งตัวโค้ชเดนิสนะครับก็บอกคร่าวๆว่าที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างในช่วงของต้นฤดูกาลแต่พอผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นซึ่งเฉพาะเกมนี้ครับก็จะเป็นการเดินทางมาที่กาญจนบุรีแล้วก็คาดหวังว่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยได้เลยนะครับ